แกะเป็นโรค
แปลกๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บ้านหอมเทียนกันนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่มีวิวธรรมชาติล้อมรอบ มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อาหาร เหรอ แล้วที่พักยังมีอยู่
ท่านเดียวค่ะ
60 บาท
เด็กหนึ่งเสียค่าเข้าแค่60 บาท
ฉีดครับ
ก่อนได้เลยนะคะ ปั้นจากถ่านเลยค่ะ เอาไว้ดูดกินในตู้เย็นในรถยนต์ในตู้เสื้อผ้าห้องน้ำห้องนอนได้เลยนะคะ
เราจะต้องเสียค่าเข้าด้วยนะคะ 60 บาท เหนื่อยแล้ว เหนื่อยมาก โอ๊ย ขอนั่งพักก่อน ไม่ไหว โอ๊ย ต้องออกกำลังกายแล้วนะ ไม่ไหวอะ ไป แค่พักนิดเดียว
การเขียนของแกมีการเขียน3 รอบ
เอาชานมค่ะ
ชานมค่ะ คนนี้ก็เป็นรองหรือเป็นผอ คนนี้เป็นรอง มีลูกใช่ไหม มีลูกสองคนไหม
ส้มตำ เดี๋ยว
ทำไมดีคะ
เอา
เมนูด้านนี้ก่อนได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นข้าวหมูแดงหมูกรอบอาหารตามสั่ง
เอาเส้นเล็กต้มยำค่ะ โอเคดี
สั่งอยู่นะคะ
อืม แล้วก็จะเป็นพวกของเล่นเก่าๆ สมัยปู่ย่าตายายเรา มีใครทันบ้างคะลูกอมแบบนี้ ดูดีมาก มีปู
จะไปถ่าย
ใช่ให้เอากลับบ้านเอาไว้นี่400
อ๋อ
<laughs> จับได้ครับลูกค้าจับถือถ่ายรูปได้นะครับ เสร็จแล้วถือถ่ายรูปได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ ให้ที่ฝั่งนู้นนะรอเดี๋ยวห่อเบอร์
น่ารัก
กันกระแทกกลับบ้าน
แม่ซื้อหน่อย
อันนี้เท่าไหร่คะ
เนี่ยครับถ้าเป็นงานปั้นตัวละ200 บาทนะครับโดยเราจะมีโครงตัวนายให้ นะครับจะเป็นงานเทอย่างเงี้ยจะเป็น80 บาทแล้วจะมี100 บาท
อยากได้แบบนี้
นะครับ อยากได้แบบ
อันนี้ปากกาเหรอ
ใช่ครับปากกาคอยานะครับแต่ลูกค้าส่วนมากจะทำเหมือนแกะทุกตัวเลยปากกาเนี้ย
<laughs> เอาแกะดีกว่า
เอาตัวไหนแกะนะครับสีส้มนะครับ
เอาตัวนี้
ใช่แล้ว พร้อมยังครับ
ต้องทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวจะสอนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลูกค้านั่งดีๆขยับมาชิดๆเลยระวังเกงเปียกหมดนะครับ ครับ อันนี้เราจะให้จับกลางตัว นะครับหลีกเลี่ยงการจับขาหูแล้วก็หน้าอย่าจับแบบนี้อย่าจับแบบนี้อย่าจับแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะหักนะครับเพราะว่าทุกส่วนนี้คือเทียนทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเราโดนได้โดนเบาๆนะครับอย่าวางกับถาดแล้วก็กดนะครับเดี๋ยวขามันจะหักนะครับ
อืม อืม
วิธีการทำขนเราหยิบมาก้อนหนึ่งประมาณนี้ไม่ต้องปั้นเอาไปลงไปได้เลยครับ ปลายเล็บกดลงไปแล้วดันไปข้างหน้าทีละนิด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 ครับมันจะฟูๆแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเราใช้ปลายนิ้วอ่ะ มันจะแบนนะครับพอเราทำได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเอาแกะของเรามาจุ่มน้ำเย็นครับทำไปจุ่มน้ำเย็นไปนะครับเพื่อให้เทียนมันแข็งตัว นะครับพอเวลาเทียนมันแข็งตัวแล้วเรามาจับตรงนี้มันจะไม่แบน
ค่ะ อ๋อ
นะครับแปะทับแปะซ้ำได้เลยเหมือนตัวอย่างเว้นแค่หน้าปลายหูปลายขาอย่าลืมใส่ใต้ท้องด้วยนะครับที่สำคัญก่อนจับเทียนทุกครั้งเอามือจุ่มน้ำเย็นก่อนนะครับ
เอามือจุ่มน้ำเย็น
พอมือเย็นต้องรีบจับเทียนเพราะเทียนมันร้อนนะครับลุย
โอเค
นะครับ
ก็คือ จับอย่างนี้ใช่ไหม
กลางตัวใช่ครับ ใต้ท้องใส่ยางครับ จุ่มน้ำน้อยให้น้อง
เอาโซ่
ใช่
Mach mal bisschen Wasser. Mach hier wie bei mir.
ยัง
Wasser im Dünn.
เราจะกดแรงลงครับเหมือนขาจะหักนะ ครับลงขาหักนะครับ อย่าวางกับถาดพยายามอย่าวางกับถาดกด
ใต้ท้องด้วย ตูอุนเทิร์นเบลด้วยนะ
Ja, natürlich.
จุ่มน้ำด้วยเออ
ทำไมมันไม่เป็นเหมือนเขาอะ
ที่ซ้ำบ่อยถ้ามันซ้ำบ่อยมันจะแบนนะครับ เป็นไงวัยรุ่นได้ไหมเอ่ย
โอ้ยสวยละ ไม่ทำฉันแฟติกแล้ว
ถึงไหม
จริง สวยไหมล่ะ
ถ้าเทียนไม่ร้อนไม่ร้อนอ่ะเวลามือกดลงขามันจะสั่นครับ
น้ำระวังขาหักนะลูก ของอาตุ๊กเสร็จแล้วนะ
เอาไว้แช่น้ำเย็นถือถ่ายรูปได้เลยนะครับ
ขอสีส้มแจมนิดนึงได้ไหม
ได้เลยลูกค้าหยิบ ไปครับ
นะ นิดเดียว
หยิบขยับไปถาดสีส้มได้เลย ถ้าเสร็จแล้ว
นิดเดียว
Ein bisschen zusammen, aber.
นิดเดียวนิดเดียว
พี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บ
นิดเดียว นิดเดียว เก็บเลยเสร็จแล้ว เก็บไปเลยไม่เอา
ทำไมไส้มันออกขนาดนี้
เอาเหรอ
ตรงข้างหน้าตรงนี้สีส้มก็ได้
อันนี้ก็คือเอาไปจุดได้เลยใช่ไหมคะ
จุดได้เลยแต่เราต้องทิ้งไว้ก่อนประมาณ10-15 วันหรือว่า7 วัน
7 วันใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าในตัวเทียนมันมีน้ำ ใช่น้ำเทียนมันเป็นน้ำมันนะครับเวลาเราจุดไปดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กครับ
จะเป็นตัวอะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าคุกมาไหมนะ ซื้อ
ที่ไหนเอาไป
น้องก็น่ารักเดี๋ยวเราวางสามตัว
เอาขา
เดี๋ยวเรามาให้คุณย่าว่าอันไหนของใครโอเค
ไอ้โอ้หน้าว่าเป็นเจ้าอาแต่
ให้
ไหนก็จับ
ค่ะให้คุณย่าทาย
ทุกคนชอบสวยก็
เห็นไหมบอสคุณอาบอกบอสสวยมากๆมันอ้วน
มันอ้วน
เหมือนเป็นโรคเลยอะ
ก็ร้อยกินเบียร์
ครับผม
แตะขาพี่น้อง
<laughs> แกะเป็นโรค
ขาขวาใช้ที่หมูเลย
ค่อยๆแปะครับ
เออนั่น
รอของบอสก่อนแล้วให้ทายของเรากับของบอส
เออนี่ยังไม่หมดเลย
บอสเชิญบอส
ไม่ใจเสีย ผลเดี๋ยวพาไปดูของจริงครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไง ของจริง
ของอีกาแฟนตาซีคนเดียว
เอาไป
รอของบอสก่อนเอ๊ะบอส
เขาไปในกระเป๋าเขา
ทำ ไปดู ให้กระเป๋าแบบนี้ ทำจากบอสแบบ
ร้อย
ไปเท่าไหร่
120
ขึ้นไหน
เอาพอแล้วเช้าก่อนเดิน
ขนร่วงเหรอหูไม่มีขนเลย
คุณย่าโทรเข้าแล้ว รอของบอสก่อน รอตัวบอส
หิวอะ
ซื้อผ้าขาวม้าไปรอบอส
กาแฟ
เข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาจับถือถ่ายรูปได้นะครับ
โอเค แค่นี้แหละเดี๋ยวแกะเดินไม่ไหว <laughs>
นี่ให้ช่วยสักหน่อยไหมครับ
คะ
ให้ช่วยไหมหรืออยากแบบนี้
ช่วยก็ได้
ช่วยนะ สอบถามได้นะครับ
อืม อืม สวยขึ้นมาทันทีเลย
ไม่ต้องเห็นแล้วแหละพอดีบอสเคยเห็น แต่นี่มันคือคน อะไรแต่ละคน
เฮ้ยโทษที
ไม่กลิ่นหอมๆในอะไรอ่ะ
เป็นน้ำหอม
อ๋อ ต้องหัวโนโน
ฮะ มันเหมือนกันเลย สีอื่นก็สวยนะลูก
อืม
เอาสีอะไรครับบอกได้เลย
เอาฟ้าค่ะ
เขียว
ฟ้ากับเขียวค่ะ
เขียวกับ
ฟ้า
เขียวกับฟ้านะครับแป๊บหนึงนะ
ทำไว้ในรถนะลูกมันร้อนแล้วละลาย เดี๋ยวเรา รู้ไหม
น้อง
โอ้
โอ้ยบอส ย่าเก่งมากรู้ด้วยว่าอันไหนของบอส
ย่ารู้อยู่แล้วว่าจะ
บอกว่า
มันก็ไม่กล้าแกะ
อืม
ก
<laughs> ไม่เป็นไร
ลัวหูมันหลุดครับ ครับ เอาตัวอะไรดีครับ
พี่ป้อนเอา
อาบาก้า
อัลปาก้า
เอาอัลปาก้าพ่อหอมตัวละ อัลปาก้าเหมือนกันค่ะ
ได้เลยครับนะ
ใส่หมดเลยแล้วก็จุ่มน้ำ
ใช่
หอมมาก
คนไหนเขียว อย่างนะ เราอุ่นเชียงแป๊บนึงนะครับ
พี่แค่ทำให้ <laughs> เขาทำให้ใหม่ เขาสงสัยเขาเห็นว่าขี้เหร่เกิน
ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยชิดๆเลย ชิดหน้าถาดเลยนะไม่งั้นกางเกงจะเปียกหมดนะครับ
เอาหนูลงก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็จะเป็นประมาณ
แล้วจะมีตัวที่เคลือบเงาแล้วใช่ปะ
ลูกค้าต้องหยิบมาแล้วก็แม่ค้าจะเคลือบให้
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะว่าปกติแม่ค้าจะแพ็คใส่ถุงไว้แต่ว่าฝนมันตกค่ะแม่ค้าเลยไม่ได้แพ็คไว้
อ๋อ อ๋อโอเค ตัวหมูไหม
ลูกค้าไม่ควรไว้ในถุงนานๆนะคะเพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้อะค่ะอยู่ในถุงนานเขาจะไม่มีรูให้ระบายความชื้นค่ะให้เอาออกจากถุงดีกว่าค่ะเวลาไม่ใช้ก็ออกจากถุงไว้ดีกว่า
เอาเอาใช่ไหม อ๋อ เอาดำมะน่ารักดิ หยิบมาตัวเลือกมาตัวหนึ่งแล้วก็เอาหมูอันหนึ่ง
ค่ะ ของนี้นะคะ
อยู่นานได้กี่วันนะคะ
เวลาลูกค้าเริ่มดูดกลิ่นไม่ดีให้เอาออกตากแดดได้เลยค่ะตากแดดแล้วกลับมาใช้ได้เรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าลูกค้าจะทำแตกหักเลยนะคะอยู่ได้ตลอด
อืม
อ๋อ
การใช้งานเลยค่ะ
อืม
อ๋อ
นี่นะคะ
โอเค
มีกลิ่นนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวอีกสักพักกลิ่นเขาจะหาย
อ๋ออันนี้คือเคลือบเงา
ใช่
อืม
ปกติแม่ค้าจะเคลือบแล้วก็ใส่ถุงให้เลยค่ะแต่ถ้าฝนมันตกมันจะเคลือบแบบเป็นร้อยตัวมันจะลำบาก
อ๋อ
มันจะเป็นไข่อะ
อ๋อค่ะ
ใส่ไว้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มบีบอย่างนี้ปุ๊บลูกค้าถูแล้วเขาก็จะมีกลิ่นค่ะลูกค้าลองดมได้นะคะ
แต่เราถูแรงมันจะไม่แตกใช่ป่ะ
อันนี้ลูกค้าเอาไหมคะ ไม่แตกค่ะลูกค้าอันนี้แม่ค้าให้ฟรีค่ะ
อืมอ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ออกใช่ไหมถ้าเราไม่บีบ
มันไม่รั่วค่ะลูกค้า
โอเค
อันนี้ลูกของลูกค้า
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ด้วย
ตัวแกะกี่ตัวดีคะ
โอเค
ลูกค้าหยิบได้เลยนะคะ
อันนี้มันไม่เหมือนแกะนะเนี่ย
อันนั้นเป็นควายค่ะเป็นตัวควายค่ะเดี๋ยวราชบุรีเขาจะมีตลาดควายอยู่ที่จอมบึงนะคะอันนี้แม่ค้าเตรียมปั้นเอาไว้
อ๋อเหรอหนูก็ว่าอยู่ อื ม
จะไปขายที่นู่นด้วย
อีกตัวหนึ่งเอาสีอะไรดี
เวลาเคลือบเงาเขาจะเงาแบบนี้นะคะลูกค้าไปถ่ายรูปก่อนได้นะคะเวลาเคลือบเงาเขาจะเงาสวยเลยค่ะเอาไหมคะ
<laughs> เอาสีส้ม อันนี้แกะเหรอ
ใช่ค่ะ
จุ๊บๆเอานี้ค่ะ
นะคะเดี๋ยวแม่ค้าเคลือบเงาให้นะคะอันนี้200
ครบไปยัง
บาทค่ะ นี่นะคะแถมอันนี้ให้เลยอันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะลูกค้าเหยาะลงไปแล้วก็ถูถูถูได้เลยนะคะลูกค้าอันนี้เขาจะไม่เลอะนะคะ กดดันนะคะ
เทียนนะเนี่ย อันนี้เทียน เทียนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เทียน บัตรอยู่ไหนอะ บัตรหายแล้วมั้ง เอาบัตรนี้ไปแลกเทียนได้นะ
นี่เอาสีม่วง นี่
ช็อปแป๊บเดียว มากินก๋วยเตี๋ยว เอาอะไรกลับบ้านเนี่ย ไป